สวัสดีค่ะ เว็บไซต์ zpindy.com นะคะ เว็บไซต์ที่ขายของออนไลน์ให้กับคนรุ่นใหม่อย่างเราๆค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่คัดสรรสินค้าคุณภาพเลยนะคะมาจากทั่วทุกสารทิศ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าความงามสุขภาพ ของตกแต่งบ้านของสะสม สินค้าไอทีเทคโนโลยีต่างๆ แล้วก็รวมถึงสินค้าประดับยนต์ด้วยค่ะ ซึ่งนะคะชาวอินดี้อย่างเราน่าจะชอบเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเรามีหลักการนะคะสำหรับการขายสินค้าคือสินค้าต้องมีคุณภาพหนึ่งเลย และต้องส่งถึงมือผู้รับนะคะอย่างถึงแน่นอนเลยด้วย วันนี้นะคะไอมีสินค้าหนึ่งรายการค่ะที่จะมานำเสนอให้กับเพื่อนๆ ซึ่งคิดเลยนะว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยน่าจะมีปัญหาเดียวกัน เคยไหมคะเวลาที่ไปห้องน้ำต่างจังหวัด หรือว่าเดินทางไกลแล้วจะต้องบอกว่าฉุกเฉินแล้วว่าปวดหนักไม่ไหวแล้ว เข้าห้องน้ำแล้วเป็นไงคะ ไม่มีทิชชู่ค่ะ โอ้พระเจ้าทำยังไงอะไม่มีทิชชู่ หันไปเจอที่ฉีดก้นก็ยังพอจะอุ่นใจที่ฉีดเป็นไงคะ สนิมติดกังเลย เคยไหมคะปัญหานี้ไออะมีประสบการณ์โดยตรงเลย แต่ว่าวันนี้นะคะไอไม่มีปัญหาพวกนี้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าไอมีตัวช่วยนะคะกับที่ฉีดชำระแบบพกพาอเนกประสงค์นะคะ Privy นี่เลยนะคะ บอกเลยว่าไม่กลัวห้องน้ำที่ไหนห้องน้ำวัดห้องน้ำปั๊มหรือว่าห้องน้ำนะในป่าช้าหลังป่าช้าไม่กลัวเลย อันนี้นะเราบอกเลยว่าด้านในเนี่ยก็จะมีหน้าตาแบบนี้ค่ะ นี่นะ ตัวนี้นะคะเวลาใช้งานเนี่ยก็คือใส่ถ่าน เป็นถ่าน 2A นะคะ2ก้อน แล้วก็สามารถเติมน้ำได้ตรงจุกนี้นะคะ และเดี๋ยวเราจะสาธิตวิธีการใช้งานให้ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวเรามาทดสอบกันให้เห็นๆเลยดีกว่าว่าที่ฉีดชำระแบบพกพาอเนกประสงค์ Privy นะคะจะสะอาดขนาดไหน นี่เลยนะคะ ใส่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็สมมุติว่านี่เป็นสิ่งสกปรกนะคะ นี่สาธิตกันนิ้วแล้วกันเนาะอ่ะฉีดนะคะคว่ำหัวฉีดอย่างนี้ สะอาดมากเลยนะคะ เป็นยังไงบ้าง อันนี้สาธิตให้ดูกันแบบสดๆเลยนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยที่ฉีดชำระพกพาแบบอเนกประสงค์กับ Privy ค่ะ จากปกติ 1,500 บาท เหลือเพียงแค่ 1,250 บาทเท่านั้นเอง และยังแถมถ่านอัลคาไลน์ให้ แล้วส่งฟรี MS ด้วยนะคะ แต่ว่าถึงแค่ตุลาคมเท่านั้นค่ะ เพื่อนๆอยากได้ก็ต้องรีบกันหน่อยนะคะ โทรมาที่ 0813576000 นะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง 0813576000 ค่ะ วันนี้หมดเวลาของไอซ์แล้วนะคะ เราพบกันใหม่โอกาสหน้าลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Zpindy.com.